เทเลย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  เรารวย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 เฮงเฮงรวย
เดินไหมครับเดินได้เลยนะครับ
รวยรวยรวย
รวยนะครับ
รวยแน่รวยแน่
ครับรวยครับ
เจ้าสัวใส่มั้งป่ะ ไม่มีอะไรมามา นี่เอาตังค์ที่พี่มุกไปเจ้าสัว
เดินได้มาเลย
มาเลยเดินมาเด็กๆเดินมาลูกตั้งไม้ตรงๆตั้งไม้ตรงๆตั้งไม้ตรงๆไม่ต้องยกไม่ต้องยกตั้งตรงๆ
เดินมาเดินบนมา ไปด้วยดูข้างบนด้วยดูข้างบนด้วยมา
หาพ่อหาพ่อ หาพ่อ แล้วจ้า นี่ลูกใส่ปากหน่อย
มาเนี่ยมาเนี่ยโอ้โหเจ้าสัวเจ้าสัว
เดินมาลูกเดินตรง
ไอ้เจ้าสัวอย่างงี้เจ้าสัวอย่างงี้
ก้มลงแป๊บนึง
ก้มหน่อยก้มหน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดินมาอีกเดินมาอีกไม้สองไม้สามเดินมาลูกพอ
ใจเย็นนะครับเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนก้มลงเจ้าสัว
อ้าวไหว้ไหว้ก้มลง เองนะครับ
เราปรารถนาเงินลูกเราต้องทำนุนได้ทำบุญด้วยเงินลูก
ก้มไหว้ไหว้ก่อน
วนไปเคารพก่อนเคารพก่อนไหว้ก่อนเอาแก้วมาลองก่อน
รัดไหว้เลยลูก
มาเลยลูก
เดินวนมา
เดี๋ยววนไปเดินวนไป
วนมาวนมาวนมาช้าๆลูก เดินมาลูก
นี่เคารพท่านอาจารย์ด้วยเคารพท่านอาจารย์ด้วยเคารพท่านอาจารย์ด้วยเคารพท่านอาจารย์
ลงมาก่อนลงมาก่อนเอาไหว้ ก้มเลยก้มไหว้เลยก้มไหว้เลยก้มไหว้เลย
เคารพท่านอาจารย์หน่อยเคารพท่านอาจารย์
ก้มไหว้ไปไหลมาไหลมาก้มไหว้มา
ไหลไปไหลไปเลยไหลไปเลย
ไปครับตัวมังกรเดินมาลูกเดินมาเดินมา โทษนะครับ
ไหลไปไหลไปไหลไปเลยเด็กๆไหลไป
อย่านะอย่าเบียดนะอย่าเหยียบผ้าเขานะลูก
ระวังของระวังของค่อยๆไป ไปไปไป
วางได้เลยครับครับมีรวยมากนะครับ
ไป ไอ้ทีเดียวเดินหน้าดิ เมื่อกี้กูใส่ไปหลายหมื่นแล้วกูใส่
นะครับ
เดินมาข้างหน้าเดินมาข้างหน้า ข้างหน้าเดินมาข้างหน้า
ช้าๆไปทางนู้นสิไปทางนู้นสิไปทางนู้นสิจะไม่ชนกันไปทางนู้น ก้าวเดินไปก้าวเดินไปก้าวเดินไปตรงตั้งมังกรตั้ง
10 บาท20 บาทใส่ได้นะ อันนี้ของอาจารย์นี่ของอาจารย์นี่ของอาจารย์ เดี๋ยวดูเดี๋ยวไปรวมกันเดี๋ยวไปรวมกันเอา
ค่อย
เคารพปู่ก่อนเคารพปู่ก่อน
ไหว้ก่อนไหว้ก่อน
ไม่ต้องรีบลูก ช้ารอให้เดินไปเรื่อยก่อน
ใจเย็นใจเย็น
อ้วนเดินไปก่อนอ้วนเดินนำไปก่อนสิงโตค่อยๆเดินไปลูกค่อยๆเดินไปนั่ง
สิงโตมาสิงโตมาสิงโตมา
นั่งลงนั่งลงค่อยๆเดินไปลูกค่อยๆเดินไป
ช้าช้าช้า โตช้าเขาแก่เยอะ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  ช้าช้าเขาแก่เยอะ รวยแล้วเว้ยติดตังชีรวยไว้วันนี้
ค่อยๆเดินไปลูกระวังโดนเขานะระวังโดนเขานะ
อาจารย์เยอะอาจารย์เยอะสิงโตค่อยๆเข้าลูกค่อยๆเข้า มาค่อยเดินมาค่อยเดินมา ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน มาก็เดินมานี่ก็เดินมา ตั้งตรงตั้งตรงเดี๋ยวลอยตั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 ว กองสิงโตสิงโตเชิดกองวัว
ให้มันเอากองข้างหน้าเลย แล้วกอง
พี่หลบแป๊บผมขอถ่ายรูปหนึ่งได้ไหม
ช้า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 
ช้าหน่อยของ ไหว้เทียม
หมุนมาหมุนมาขยับมานี่เคารพท่านอาจารย์เคารพท่านอาจารย์
นั่งลงมาด้วยนะ
เคารพท่านอาจารย์
เดินตรงอย่างเดียวลูกไป
ขยับมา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 
ไปเลยลูกไปไป โตไปลูก ไปไปไป
ไปสองไปเรื่อย
ไหลมาไหลมา ไหลมาเรื่อยๆไหลมา ไหลมา
เดี๋ยวมังกรมาสิงโตทองจะเดินรอบนะ ไปเลยไหลเลยไหลเลย เรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์ตุ๊กบางปะอินนะครับกลุ่มอโยธยาตุ๊กนะครับด้านบนนะครับ พี่